เพื่ออะไรครับ อันนี้คือปุ่มยิง โอ้โห ยิงทีมันยิงหลายนัดเลยเหรอวะ เฮ้ย โดนสองดอก ห้ามตกน้ำ ห้ามตกน้ำ กระโดด มาแล้วครูเมด ไอ้เหี้ยตกแม่งเอ้ย โดนไหม ไม่โดนเลยเหรอ มาปัน โดน โดน ส่ง ส่ง เมื่อกี้มัน มันส่งบอลกันงี้วะ โอ้ย ไม่ได้อะ เอาวิ่งออกไป <laughs> ออกไปจากตาข่ายได้ด้วย สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมมาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับ จะลองเล่นกันเนาะ เออ เล่นเป็นครั้งแรกนะ ไม่รู้จักเหมือนกัน เฮ้ย แล้วคือยังไงอะ ให้หมุนเฉยๆเหรอ อืม ฮะ เพื่ออะไรครับ ปุ่มอะไรอะ ฮะ กด มันคืออะไรอะ สีเหรอ เปลี่ยนสีได้ด้วยนะ ว้าว มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ผมมาเล่นเพื่ออะไรเนี่ย ฮะ กดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆ โอ้ มี มีแบบเป็นปลาหมึกด้วยนะ อ่า ใหม่ เอาใหม่ โอเคนะ โดยส่วนตัวผมคิดว่าผมชอบไอ้อันนี้ที่สุดละ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่น เล่นแบบอันเนี้ย ถ้าเราพอรู้ไอ้ ผม ผมพอรู้คีย์โน้ตบ้าง ก็ทำให้เราผมสนุกบ้างนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้ถือว่าผ่านนะ เพื่ออะไรเอ่ย โอเคครับ ก็ผมคิดว่าเกมนี้มัน มันมีอะไรให้เล่นอีก โอ้ my god โอ้ my god ผมเพิ่งรู้ว่าแม่งมีโคตรเยอะเลย เฮ้ย มันมีเยอะเลยครับ ผมก็นึกว่ามันหมดแค่ไอ้สวิตช์ไฟ ว้าว <laughs> คืออะไรอ่ะ แล้วมันแบบ ฮะ คือผม ฮะ มีเลขนับด้วยนะ โอ้ สนุกดี สนุกดี เฮ้ย ไปแป๊บเดียวร้อยยี่สิบหกแล้วเพลินมากเลย นี่คืออะไรจอยเกมเหรอ แล้วมันทำอะไรได้อะ อย่าบอกนะว่าเอาเข้าไปแล้วแล้วมันจะ มันจะละเอียดเป็นแบบ เออจริงด้วยว่ะ เอาแก้วไปใส่ดิ แตกปะ เอาใหม่ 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 เอาเวลาเราเอาค้างมันมีแนว แนวที่เราต้องการนี่นะ แบบเราคุมได้ว่าจะให้ลงแบบ สภาพสรีระไหนแบบนี้ล่ะ แล้วแบบคว่ำอ่ะ ลงเหมือนกันปะ น่าจะลงนะ แต่ผมว่าลงช้า เฮ้ย ไม่ลงเลยอ่ะ บั๊กแล้วนะครับ มันมันลงไม่ได้ ปากกาอะไรมีลักษณะเป็นงี้วะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะ ฮะ อะไรวะเนี่ย กด กดเร็วๆ กดเร็วๆ ต้องกดตรงนี้นะ โอ้ กดได้เร็วแบบ โอ้ กดจนนิ้วแหกแล้ว อุ้ย ทายไหมว่าจะได้สีอะไรทุกคน ผมว่าได้สีม่วงอะ อุ้ยอุ้ยเกมอันนี้มันเล่นกับตาเหมือนกันนะ ถ้าเล่นบ่อยๆนี่ตาเสียอยู่นะครับ ต้องระวังให้ดีนะ ก็อีกที่เหลืออีกเยอะแยะมากมายเนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมลองไปเล่นเอาเองนะครับ เดี๋ยวผมก็น่าจะไปเล่นหลังไมค์เหมือนกัน หรือถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกก็ ลองลองคอมเมนต์หรือว่าเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ เผื่อผมจะทำ อันที่เหลือ นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ คือเกมที่สองของวันนี้นะครับ ก็เกมอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วนะครับ ไม่เคยเล่นเลย แต่ดูจากสภาพแล้ว ผมมั่นใจเลยว่ามันคือเกม แปดบิต พิกเซลแน่นอน นะครับ นั่นริวกับชุนหลีไม่ใช่เหรอ ใช่เลยนั่นน่ะ มีโหมดให้เลือกเยอะเลยครับ ผมเลือกเกมสตาร์ทดีกว่า บางตัวละครก็เลือกไม่ได้นะครับ หน้าคุ้นๆทุกตัวเลยนะ เออผมเลือกกระต่ายนี่ดีกว่า แล้วยังไง อันนี้ปุ่มกระโดด อันนี้คือปุ่มยิง โอ้โห ยิงทีมันยิงหลายนัดเลยเหรอวะ กระโดดมง ไม่มีอะไรผมนึกว่ามันจะเหมือนมาริโอ เฮ้ย กระโดดได้หลายจังหวะด้วย ดี หลบ เออ เฮ้ย มันไม่ตาย โอ้ มันอึดมาก เข้าไปเหรอ โอเคครับผมผ่านแล้ว ใช่ไหม ได้แค่สองดาวอ่ะ เอ้า โดนได้ยังไง ยิง โอเค เย่ ในที่สุดเราก็ผ่านด่านแล้ว ว้าว รอบนี้ได้สามดาวเลยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดี เดี๋ยวใจเย็นมันน่าจะเป็นบอสนะครับ เฮ้ย โดนสองดอก หลบ เอ้ย โดน โอ้ย นั่นคือเลือดมันเหรอ โอ้ย ผมว่าผมตายแล้วแหละ เลือดมันเยอะมาก หลบ นี่ หลบได้แล้ว โอ้ย โดน กระโดด เออ มันเอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ โอ้ ตายแล้วผมอะ เอาอีกหลอดเดียว อีกหลอดเดียว เย่ แตกแล้ว เย่ โอ้ ได้ดาวเดียวก็โอเคละ ไม่เป็นไร นี่ด่านอะไรอีกวะเนี่ย โอเค ผมว่าเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าคลิปนี้มันมาแทนเกมที่สามที่ผมได้อัดไปเนาะ แต่ว่าเกมที่สามที่ผมอัดไปนั้นมันไม่สนุกนะครับ ก็เลยไม่รู้สิ รู้สึกว่าผมดูแล้วมันไม่ค่อยสนุกอ่ะ ก็เลยขออนุญาตเปลี่ยนมาเป็นเกมนี้นะครับ โอเค ถ้าเข้าใจแล้วก็มาลองเล่นดู ก็เปลี่ยนใช่ไหมอ๋อ โอเค ไม่ได้ยากครับ ผมเอามาผิดตัวป่ะวะ ไปยังไง อ้า ตก ห้ามตกน้ำ ห้ามตกน้ำ กระโดด ข้าม โอเค โอ้ย ผ่านแล้ว ผิดตัว มันไม่ใช่ โดยด่านเริ่มซับซ้อนขึ้นแล้วนะครับ กระโดดมา กระโดดมา อ้า ตก ตก เดี๋ยว ไม่นะ ไปไม่ได้ มาแล้วครูเมด ไอ้เหี้ยตกแม่งเอ้ย เดินดีๆ เดินดีๆ กระโดด เอา นิดเดียวได้ไหม เอาใหม่ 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 กระโดดข้าม ถึงแล้ว แล้วก็สีแดง เย้ ผ่านแล้ว โอเคครับ ในที่สุดเราก็เล่นไปแล้วถึงสิบด่านเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูดูเกมต่อไปกันเลยนะครับ เกมนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่า ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลย นี่ชื่อเกมว่า Bigfoot Hunting นะครับ ดูจากหน้าปกเกมแล้วก็ค่อนข้างที่จะหลอนพอสมควรเลยนะครับ เราไปดูข้างในเกมกันดีกว่าว่าตัวเกมมันจะเป็นยังไง ไม่ต้องกดครับ ประตูมันปิดเปิดเองเลยนะ เฮ้ย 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 นั่นไง นั่นไง เจ้าบิ๊กฟุต นั่นมันเจ้าบิ๊กฟุต ยิงไม่โดนเลย อ้าว เรา เราถือดาบมา ตอนเดินออกมาดีกว่า แมปมันน่าจะค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ เฮ้ย ปืนลั่นอีกแล้ว อันนี้ต้องเล็งก่อน เฮ้ย มัน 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 มันจะสู้ มันจะสู้ จะสู้อ่ะ ไม่ตายอะ มันมีมากกว่าหนึ่งตัวด้วย ไม่ตายได้ไงวะ เอ่อ ทุกคนกระสุนหมด แล้วกระสุนหมดเราจะแบบใช้ศอกอะเหรอ มา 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 เฮ้ย ข้างหลัง อุ้ย ล้ม ล้ม ไม่ ล้มไหม ล้มแล้ว ตายหรือยังอ่ะ เชื่อให้มันไม่ได้มีตัวเดียว มานะครับ เรามาเริ่มล่าบิ๊กฟุตกันใหม่นะครับ รอบนี้ผมอาวุธที่ใช้คือธนู เฮ้ย มาแล้ว ไม่โดน โดนไหม ไม่โดนเลยเหรอ ผมยิงโคตรมั่วเลย กดสิ เพิ่มเลือดได้ตลอดก็โอเคครับ ปืนลั่นอีกแล้ว ถ้าผมบอกว่าผมสามารถใช้ได้สองอาวุธล่ะ เนี่ย แล้วเปลี่ยนเป็น เออ ลูกซองกับเออ เวลามันมาใกล้ใช้โล่ครับ ใช้โล่กับดาบ เวลามันอยู่ไกลๆอ่ะใช้ลูกซอง มา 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 ฟัน โดน โดน โดนแล้วเปลี่ยนเป็นลูกซอง ยิง ไม่โดนเลย มา ฟัน ไม่โดนวะ โอเคครับ เกม Bigfoot Hunting บอกเลยว่าเป็นเกมที่สนุกนะ ชอบชอบชอบ โอเค เกมนี้ดี ลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับ เอาละทุกคนครับ เกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะครับ เราเดินทางมาถึงเกมที่ห้า รู้จักหน้าปกของเกมนะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยงามมาก แล้วเข้ามาดูในตัวเกมจริงๆ ดูตั้งแต่หน้าตัวละคร ปริศนามันดูดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ ก็ต้องมาลองดูนะ เอาละเล่นยังไงเนี่ย ไหนตัวละครละ สองลูกแล้วคืออะไร เอาบอล เอาบอลนั่นไง ยิงได้เลยไหม โอ้ เอาเดินหลุดออกไปนอกแมปแล้ว นี่ส่ง มันมันเป็น มัน มันเป็นฟุตซอลเหรอ ไม่ใช่ฟุตบอลเหรอ มัน มาแล้ว มาแล้ว ยิง นั่นมันส่งกดผิด ยิงน่าจะกดอันนี้ เรียกเข้าแล้วครับลูกหนึ่ง รู้เลยไหมทุกคน ผมรู้สึกเหมือนผมเล่นฟุตบอลท้องถิ่นอ่ะ มันก็จะมีเสียงแบบคนในหมู่บ้านเตะไปมา เออ มาอีกแล้ว ส่งส่ง เมื่อกี้มัน มันส่งบอลกันงี้วะ มาแล้ว ยิง ชนเสาไม่ใช่เหรอวะ เมื่อกี้ คือสนามมันโคตรจะสั้นเลยนะครับ แพ้ไปสองต่อห้าเนาะ เดี๋ยวเอาใหม่ เกมอะไรวะเนี่ย สนามแม่งมีอยู่เท่านี้นะครับ ก็พอประมาณเนาะ ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อย เกลียดท่าโยนมาก ไม่ได้แล้วจริงเลย นำก่อนครับ หนึ่งศูนย์ สีน้ำเงินวิ่งมาหน้าเป้า ยังครับ มันเตะอะไรของมึงวะเนี่ย ไม่ได้เนาะ คือไม่เข้าใจท่าตอนที่โกมันโยนบอลออกมา <laughs> โยนท่าแปลกประหลาดมากเลยอะ แล้วส่งบอลกันก่อน มาได้บอลแล้ว ได้บอลแล้ว มาวิ่งมาดีๆแล้วยิง ชนเสาชัดๆเลย ไม่อยากเรียกว่าเข้าเลยนะ หรือเปล่าวะ อันไหนคือยิงระหว่างอันแรกกับอันสอง อันสามเข้าใจว่ามันคือการที่โกเซฟนะครับ มาแล้วแล้วยิง ยิงสิ <laughs> มันติดขาใช่ไหมเมื่อกี้ ยังไง ไอ้สีน้ำเงิน ไอ้สีน้ำเงินมันหลุดเดี่ยวไปแล้ว โอ้ย เกือบไป อยากรู้ว่ามีลูกโทษป่าวะ ผมจะลอง ลองส่งส่งตรงนี้ดูนะ หมดเวลาแล้ว ถ้าเสมอแล้วยังไง อยากรู้อ่ะ แปดสิบเก้าแล้วครับ สองสองก็มี ไม่มีลูกโทษนะ ใช่ไหม คือสองสองแล้วมึงก็แบบ จบเกมไปดื้อๆเลย เสียงเหมือนเอา แม่งเอ้ย ผมรู้สึกว่าเหมือนเขาเอาเสียงคนที่เล่นบอลจริงๆอ่ะมาใส่เว้ย มาแล้ว ยิง อะไรวะเนี่ย โอ้เกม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 ลวนเกมลวน มาอีกแล้วครับ เราได้บอลแล้วเรายิง โอ้ยไม่ได้อะ เอาวิ่งออกไป <laughs> ออกไปจากตะข่ายได้ด้วย มาแล้วยิง โอ้ แล้วหลุดออกไปจากนอกแมป แล้ววิ่งมาเด็ดยิง เข้าไปแล้วครับ สี่ต่อสอง ชนะแน่นอน มาตรงกลางเหมือนเดิมแหละ รู้ เก็บเกือบหลงบอล โอเคหมดเวลาแล้วนะครับ ชนะไปหกประตูต่อสอง เอาวันนี้คลิปนี้พอแค่นี้แล้วกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าแต่ละเกมเนี่ย ก็สนุกใช้ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะไอเกมนี้นะ ใช้คำว่าตลกแบบตลกสุดๆเลย ถ้าใครอยากลองหาไปเล่นก็ลองหามาเล่นกันดูได้นะครับ เป็น เกมที่ไม่รู้อธิบายยังไงดีแต่บั๊ก บั๊กค่อนข้างที่จะเยอะนะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย ไว้จะเอา list ห้าเกมอื่นๆมาให้ดูกันอีกเนาะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรแปลกๆใหม่ๆอะไรพวกนี้นะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย